สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เดือน ฝ่ายขายบริษัททรงพรเจริญฮีโน่สุราษฎร์ธานีนะคะ อากาศแจ่มใสเรามาพบกับ HINO VICTOR ห้าร้อย NEO ตัวใหม่ของเราวันนี้ สีสันสดใสใช้ไร สไตล์สวยหรูนะคะ วันนี้พี่เดือนอยู่กับ เอฟ เอ็ม วัน เอ เอ็น วัน ดี HINO VICTOR ห้าร้อย ของเรา
Okay.
วันนี้แต่งสไตล์หรูมีอะไรบ้าง เป็นดัมรั้วหกเส้น แบบนี้เหมาะกับ การเกษตรนะคะบรรทุกพืชผลทางการเกษตร ลูกค้าแต่งมาสวยงาม มีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่า จะเป็นกระจกนะคะ ตัวนี้นับได้เลย สิบ สิบหก สิบหกบาน หนักมากแต่ว่าสวยหรูแล้วก็ดูดีนะคะ ในส่วนของกระจังหน้า ตัวนี้มือจับเป็นสแตนเลสทั้งคันเลย หน้านี้ทั้งคันเลย แล้วก็ โลโก้ใหญ่ขึ้นใหญ่มาก ตัวนี้ก็เป็นเลส เป็นเลสแล้วก็เป็นบันไดบันไดขึ้นบันไดด้านข้างสามขั้นนะคะ บันไดเลสขึ้นสามขั้น แล้วก็มีหมวก หมวกบนหลังคาเลย ไม่ใช่หมวก ไม่ใช่หมวกฝ่ายขายนะคะ หมวกหลังคา หมวกหลังคา หมวกหลังคาแหลบสีเขียนโลโก้มาให้เรียบร้อยนะคะ ให้ลูกค้าได้ รู้ว่าเป็นสัญลักษณ์นี่คือรถฉันนะคะ แล้วก็อันนี้มีคิ้วคิ้วบังแดดเป็นเลสด้วย เป็นอุปกรณ์ตกแต่งแบบแบบเลสสวยดูดี รถสไตล์สวยดูดีแบบนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่พี่เดือน ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ